สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ KOMNA Channel ครับ เราจะมาไขข้อสงสัยกันนะครับ ว่าทำไมไออุจิวะมาดาระเนี่ยฮะมันอยู่ในร่างสัมภเวสีมันก็ดีอยู่แล้ว มันจะมาคืนร่างมนุษย์เพื่ออะไรครับ ซึ่งในตอนที่ผมทำคลิป NARUTO นะครับคำถามประเภทนี้นี่มีเยอะมากครับว่า พี่ครับพี่ครับอุจิวะมาดาระอะครับพี่ มันอยู่ในร่างสัมภเวสีมันก็ดีอยู่แล้วนี่ครับพี่ มันจะมาคืนร่างมนุษย์ทำไมอะพี่ ร่างสัมภเวสีดีจะตายเลยนะพี่ ฟันก็ไม่เป็นอะไร แทงก็ไม่เป็นอะไร จักระก็ใช้ได้ไม่อั้นนะพี่ โดนฟันโดนแทงโดนอะไรก็สามารถคืนสภาพได้อะพี่ แล้วมันจะมาคืนร่างมนุษย์ทำไมพี่ อุจิวะมาดาระเนี่ยโง่จริงๆเลยนะพี่นะครับ นี่ก็คือคำถามนะครับ โดนถามมาเยอะมากนะ เพราะฉะนั้นครับในคลิปนี้ครับเราจะมาไขข้อสงสัยกันนะครับ ว่ามันมาคืนร่างมนุษย์เพื่ออะไรนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอเล่าในตอนเหตุการณ์ที่อุจิวะมาดาระมันถูกเรียกขึ้นมาด้วยสัมภเวสีคืนชีพครับ แล้วก็ไล่ลำดับเหตุการณ์ไปนะฮะ จนกระทั่งเนี่ยอุจิวะมาดาระครับได้คืนร่างมนุษย์นะฮะ เริ่มแรกเลยนะครับ อุจิวะมาดาระครับถูกเรียกขึ้นมาด้วยคาถาสัมภเวสีคืนชีพครับ ซึ่งมาดาระเนี่ยที่ถูกเรียกขึ้นมาในลักษณะนี้ฮะคาบุโตะต้องการจะใช้อุจิวะมาดาระนะครับเป็นไพ่ตายในการก่อสงครามครั้งนี้เลยครับ ส่วนทางด้านโอบิโตะครับที่ได้รับพลังของเซียนหกวิถีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ได้พ่ายแพ้ให้กับกองทัพพันธมิตรนินจาครับ แล้วก็ถูกดึงสัตว์หางนั้นออกไปครับ แล้วโอบิโตะในตอนนี้ครับก็เริ่มรู้สึกที่จะสำนึกผิดขึ้นมาครับกำลังที่จะใช้วิชานอกรีคาถาสังสาระชีพสวรรค์ครับ ซึ่งวิชานี้ครับเป็นวิชาคืนชีพที่จะต้องแลกด้วยชีวิตตัวเองนะครับ ก็เหมือนกับว่าโอบิโตะเนี่ยสำนึกผิดแล้วครับ จะฟื้นคืนชีวิตให้กับคนที่ตายในสงครามครั้งนี้อะไรประมาณนั้นนะฮะ แต่อุจิวะมาดาระจอมวายร้ายครับก็รอคอยโอกาสนี้มานานแล้วนะครับฉวยโอกาสจังหวะนี้นี่แหละครับทำให้โอบิโตะนั้นคืนชีพให้กับตัวเองครับ แล้วในที่สุดครับอุจิวะมาดาระก็คืนชีพให้กับตัวเองได้สำเร็จครับ ได้ร่างกายเนื้อของตัวเองกลับคืนมาครับ แล้วก็กลายเป็นมนุษย์ครับกลับมามีชีวิตเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งครับ แต่อุจิวะมาดาระที่คืนชีพมาในตอนนี้ครับยังไม่มีดวงตานะครับยังต่อสู้ทั้งๆที่หลับตาอยู่นะฮะแต่อุจิวะมาดาระเนี่ยก็ได้ไปดูดจากกระเซียนของฮาชิรามะมาก่อนนะฮะทำให้ตอนนี้ครับอุจิวะมาดาระมีทั้งพลังของตระกูลอุจิวะครับรวมถึงพลังฟื้นฟูตัวเองของฮาชิรามะอีกด้วยครับต่อมาเซตสึก็ได้เอาเนตรสังสาระที่โอบิโตะนั้นเคยซ่อนเอาไว้นะครับเอามาให้กับมาดาระครับเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยอุจิวะมาดาระได้ดวงตาเนตรสังสาระคืนมาแล้วหนึ่งข้างนะฮะเมื่อได้เนตรสังสาระคืนมาแล้วครับอุจิวะมาดาระก็ได้ทำการเชิญเทวรูปมารนอกรีตออกมาครับซึ่งพออุจิวะมาดาระได้ทำการเชิญเทวรูปมารนอกรีตมาได้เรียบร้อยแล้วครับตรงนี้จะมีประเด็นนิดนึงครับเพราะได้มีการพูดกันของสัตว์หางนะครับว่า เออไอเนตรสังสาระปลอมๆของสัมภเวสีคืนชีพของเจ้ามาดาระเนี่ยมันสามารถที่จะอัญเชิญไอตัวนี้ออกมาได้ด้วยเหรอเนี่ยฮะอะไรนะแต่ตอนนี้เนี่ยอุจิวะมาดาระเนี่ยมันสามารถที่จะลังเลือดได้และมันก็มีบาดแผลแสดงว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่สัมภเวสีคืนชีพเนตรสังสาระเนี่ยจะต้องเป็นของแท้แน่ๆเลยนะครับนี่ก็คือบทสนทนาของสัตว์ห่านเนี่ยที่ได้เห็นมาดาระอัญเชิญเทวรูปมารนอกรีตออกมาได้นะและเมื่ออุจิวะมาดาระนะครับได้เผชิญหน้ากับสัตว์หางทั้งเก้าตัวครับก็ได้ทำการบังคับขืนใจข่มขืนใจกระทำชำเราเลยนะดึงสัตว์หางทั้งเก้าตัวครับมาขังไว้ในเทวรูปมารนอกรีตครับซึ่งแน่นอนครับว่าการที่มาดาระต้องการที่จะควบคุมสัตว์หางทั้งเก้าครับแผนการของเขาครับนั่นก็คือการที่จะใช้คาถาอ่านจันทราไร้ขอบเขตนั่นเองนะครับและเมื่อมาดาระได้รับพลังของสิบหางเรียบร้อยครับเขาก็ได้กลายเป็นพลังสถิตร่างของสิบหางครับแล้วก็ได้รับพลังของเซียนหกวิถีไปเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งพลังของมาดาระในตอนนี้ครับโฮคาเงะรุ่นที่สี่เนี่ยถึงก็ตกตะลึงเลยนะครับแล้วก็ยอมรับเลยนะครับว่าพลังเซียนของมาดาระในตอนนี้ครับมหาศาลยิ่งกว่าตอนที่โอบิโตะเนี่ยเป็นพลังสถิตร่างซะอีกนะฮะและอุจิวะมาดาระก็ได้ดูดกลืนพฤกษาเทวะเข้าไปนะครับแล้วก็ชิงเนตรสังสาระอีกข้างหนึ่งมาจากโอบิโตะครับและหลังจากนั้นครับอุจิวะมาดาระก็ได้ทำตามที่ศิลาจารึกได้กล่าวเอาไว้ครับซึ่งใจความที่ศิลาจารึกนั้นได้กล่าวไว้ก็คือผู้ที่มีพลังเนตรสังสาระเมื่อยามเข้าใกล้จันทราจะเบิกเนตรที่สะท้อนเงาจันทร์เพื่อเรียกฝันไร้ขอบเขตให้ปรากฏจงสะท้อนเงาโลกอ่านจันทราไร้ขอบเขตคือเมื่อได้เนตรสังสาระทั้งสองข้างนะครับบวกกับพลังที่อุจิวะมาดาระมีในตอนนี้นะครับทำให้ดวงตาที่อยู่บนหน้าผากของอุจิวะมาดาระนะครับเปิดขึ้นมาอีกดวงหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้คาถาอ่านจันทราไร้ขอบเขตได้ครับและเมื่อคาถานี้ทำงานครับก็กลายเป็นว่าทุกคนในโลกครับก็ต้องตกอยู่ภายใต้คาถาสะกดอ่านจันทราไร้ขอบเขตครับทุกคนจะตกอยู่ในโลกแห่งความฝันครับตามความปรารถนาของตัวเองครับมันจะเป็นจริงในโลกความฝันของทุกคนนะฮะคือเรียกได้ว่ามันเป็นอภิมหาคาถาที่ร้ายแรงมากครับไม่ว่าเราจะหลบอยู่ที่ไหนครับเมื่อคาถานี้สำลิดผลแล้วนะครับแสงเนี่ยจะส่องผ่านไปทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับหลบอยู่ที่ไหนก็ตามดีครับโดนสะกดหมดนะฮะไม่มีข้อแม้ครับแต่จะมีกรณียกเว้นครับคือสัมภเวสีคืนชีพครับจะไม่ถูกสะกดนะครับรวมถึงพลังของซาสึเกะครับที่สามารถที่จะหักล้างกับคาถานี้ของอุจิวะมาดาระได้นะครับก็กลายเป็นว่าพวกซาสึเกะพวก NARUTO คูคาคาชิหรือว่าซากุระอะไรพวกนี้ครับจะไม่ได้โดนสะกดไปกับคาถานี้นะฮะเพราะว่าได้หลบอยู่ในตัวซูซาโนโอะของซาสึเกะนะครับทำให้แสงเนี่ยครับไม่สามารถที่จะส่องผ่านเข้ามาได้ฮะโอเคครับผมพูดมาซะยืดยาวนะครับกลับมาเข้าประเด็นในคลิปนี้นะครับอย่าเพิ่งหลงประเด็นนะ ประเด็นในคลิปนี้คือคำถามที่ว่าไขข้อข้องใจที่ว่าทำไมมาดาระต้องคืนร่างมนุษย์ด้วยนะครับ นะครับตอนนี้เราก็น่าจะรู้แล้วว่ามันคือร่างมนุษย์เพื่อที่จะทำแผนการของมันให้เป็นจริงครับนั่นก็คือคาถาอ่านจันทราไร้ขอบเขตนั่นเองนะฮะคือถ้ามาดาระไม่คืนร่างมนุษย์นะครับเนตรสังสาระที่มีในร่างสัมภเวสีคืนชีพก็ไม่สามารถเรียกเทวรูปมารนอกรีตออกมาได้อยู่ดีนะครับคือไม่สามารถที่จะสั่งการเทวรูปมารนอกรีตได้นั่นแหละนะฮะ ถ้าไม่สามารถสั่งการเทวรูปมารนอกรีตได้ครับอุจิวะมาดาระก็ไม่สามารถเอาสัตว์หางทั้งเก้าตัวนี้ครับมายัดใส่เทวรูปมารนอกรีตเมื่อทำแบบนั้นไม่ได้ครับอุจิวะมาดาระก็ไม่สามารถที่จะเป็นพลังสถิตร่างสิบหางได้ครับเมื่อเป็นพลังสถิตร่างสิบหางไม่ได้นะครับก็เบิกเนตรตรงหน้าผากไม่ได้ครับถ้าเบิกเนตรตรงหน้าผากไม่ได้ก็ใช้คาถาอ่านจันทราไร้ขอบเขตไม่ได้อีกนะคือแผนการพังทลายไปไหนต่อไม่ได้ครับคือร่างสัมภเวสีคืนชีพมันเป็นอมตะก็จริงนะเออแต่ว่ามันก็ทำได้แค่นั้นครับไล่ฆ่าชาวบ้านชาวช่องเขาได้อย่างเดียวนะครับแต่ทำตามแผนตัวเองไม่ได้นะฮะพอมาถึงตรงนี้ก็อาจจะมีคำถามนะครับว่าเอาก็งั้นก็ฆ่าทุกคนให้หมดก็ได้ดิแล้วค่อยเอาสัตว์หางนะครับมาใส่เทวรูปมารนอกรีตแล้วก็ดำเนินตามแผนการอะไรต่อก็ได้อย่างนั้นก็ได้ไม่ใช่เหรอคือมันจะไม่ได้นะครับมันจะผิดประเด็นไปนิดนึงครับเพราะว่าถ้ามาดาระฆ่า NARUTO กับบีนะซึ่งเป็นพลังสถิตร่างที่เหลืออยู่ในตอนนั้นครับถ้าฆ่าไปนะครับ สัตว์หางเนี่ยครับก็จะชะลอการเกิดใหม่นะครับเพราะถ้าเกิดว่าสัตว์หางชะลอการเกิดใหม่ไปแผนการของมาดาระมันก็ทำไม่สำเร็จอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นมาดาระก็เลยจำเป็นจะต้องเอาร่างเนื้อของตัวเองนะครับที่มีเนตรสังสาระจริงๆนะครับมาชิงสัตว์หางจาก NARUTO แล้วก็บีครับมาใส่เทวรูปมารนอกรีตแล้วก็เป็นพลังสถิตร่างนะตอนนั้นไปเลยนะครับถึงจะเข้าแผนของมาดาระมันนะฮะโอเคนะครับผมอธิบายมาซะละเอียดนะครับเท้าความมาซะยืดยาวอย่างนี้ครับหวังว่าน่าจะเคลียร์นะครับกับประเด็นที่ว่าทำไมอุจิวะมาดาระมันต้องกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งนะครับนะโอเคเคลียร์กันทุกอย่างนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าครับผมสวัสดีครับ